คุณผู้ชมดูนะฮะ กินเข้าไปได้ยังไง ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราได้ชำแหละเนี่ยนะฮะโอ่งน้ำอมฤตกินแล้วแข็งกินแล้วเด้งเนี่ยนะฮะตามที่คุณป้าแกอ้างสรรพคุณโอ่งน้ำอมฤตดูนะฮะ
อืม ค่ะ
โอ้โหสกปรกมาก
ดูสูตรดองสักนิดหนึ่ง
แล้วแกกินยังไงฮะนี่ด้วยความเคารพนะเดี๋ยวพอพูดถึงป้าเชงป้าเชงจะโกรธสมัยก่อนน้ำหมักป้าเชง
เออ ๆ ๆ
ที่ถูกวิจารณ์อันนี้น้ำอมฤตคุณผู้ชมดูนะฮะตอนที่วันนี้เจ้าหน้าที่ชำแหละโอ่งอมฤตมีกะโหลกสัตว์กระดูกไม่รู้กระดูกคนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์นะฮะและที่มันน่าตกใจคือระหว่างกระดูกสัตว์กับกระดูกคนเนี่ยคือเราแยกไม่ออกหรอกวันนี้ต้องให้ทางพอถอเก็บไปตรวจคือที่สงสัยว่าเป็นกระดูกคนอีกก็เพราะขนาดศพยังเก็บเอาไว้
เส้นผม อื้อฮือ ค่ะ
แล้วยังกินฉี่ทาอึกันได้เนี่ยนะฮะพอวันนี้นี่ฮะน้องนาริกกำลังล้วงลงไปในโอ่งมันเจอเส้นผมไงฮะมันเลยทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยแล้วโอ่งเนี้ยคุณใส่อะไรกันแน่